สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่ สิบ ข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าท่าทีของการรับการเปิดเผยจากพระเจ้าในพระคัมภีร์ที่เราสังเกตนะครับในกิจการบทที่ สิบ มันเป็นเรื่องราวของการเปิดเผยของพระเจ้าต่อโคเนเลียสและก็เปโตรนะครับเมื่อทั้งสองฝ่ายพระเจ้าทรงเปิดเผยเพราะพระองค์ต้องการให้ทั้งสองฝ่ายนั้นได้รู้ว่าพระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไรและในข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ เป็นพูดถึงท่าทีของพวกเขาครับเขามีท่าทีอย่างไรผมอยากจะอ่านจากบางข้อนะครับบอกว่าเปโตรจึงลงไปหาคนนั้นกล่าวว่านี่แน่ข้าพเจ้าเป็นคนที่ท่านมาหานั้นท่านมาหาธุระอะไรเขาจึงตอบว่านายร้อยโคเนเลียสเป็นคนชอบธรรมเกรงกลัวพระเจ้าเป็นคนมีชื่อเสียงดีในหมู่พวกยิวโคเนเลียสผู้นั้นได้รับคำเตือนจากทูตสวรรค์บริสุทธิ์ให้มาเชิญท่านไปที่บ้านเพื่อจะฟังถ้อยคำของท่านเปโตรจึงเชิญเขาเข้ามาหยุดพักอยู่ที่นั่นวันรุ่งขึ้นเปโตรจึงลุกขึ้นไปกับเขาและพวกพี่น้องบางคนที่เมืองยัฟฟาก็ไปด้วยข้อ ยี่สิบสี่ บอกว่าล่วงมาอีกวันหนึ่งเมื่อเขาไปถึงซีซารียาโคเนเลียสกำลังคอยรับรองและเชิญญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทให้มาประชุมกันอยู่แล้วครั้นเปโตรเข้าไปโคเนเลียสก็ต้อนรับเปโตรและหมอบที่เท้าของท่านกราบไหว้ท่านฝ่ายเปโตรจึงจับตัวโคเนเลียสให้ลุกขึ้นและกล่าวว่าจงยืนขึ้นเถิดข้าพเจ้าก็เป็นแค่มนุษย์เหมือนกันจากพระคัมภีร์ในตอนนี้เราสังเกตว่ามีท่าทีอย่างน้อยนะครับสี่ประการด้วยกันของกลุ่มคนเนี่ยที่พระเจ้าทรงเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายของเปโตรหรือจะเป็นทางฝ่ายของโคเนเลียสอันที่หนึ่งครับท่าทีของพวกเขาคือพร้อมที่จะเชื่อฟังคนที่พระเจ้าเปิดเผยนั้นต้องเป็นคนที่เชื่อฟังข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงข้อ ยี่สิบสาม ที่ได้อ่านไปสักครู่นี้พระเจ้าได้เปิดเผยท่านและเปโตรได้ยินปั๊บนะฮะท่านก็ต้อนรับคนเหล่านี้เข้ามาครับเพราะเปโตรฟังเสียงพระเจ้าอยู่แล้วส่วนโคเนเลียสก็ได้เชิญให้คนใช้นั้นมาถึงที่ต่างคนต่างเชื่อฟังจะสังเกตนะครับข้อ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ท่านเปโตรเมื่อเข้ามาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวยิวกับชาวต่างชาติเราจะไม่สุงสิงกันแบบนี้แต่ที่มานี่เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มาขอบคุณพระเจ้าในข้อ ยี่สิบเก้า บอกว่าเหตุฉะนั้นเมื่อท่านใช้คนไปเชิญข้าพเจ้าข้าพเจ้ามาโดยไม่ขัดข้าพเจ้าขอถามว่าท่านเชิญข้าพเจ้าด้วยประสงค์อะไรจะสังเกตว่าท่านเองไม่ขัดเพราะอะไรครับเพราะท่านพร้อมจะเชื่อฟังประการที่สองครับความหิวกระหายส่วนของเปโตรหิวกระหายที่จะทำตามคำของพระเจ้าและหิวกระหายว่าพระเจ้าต้องการเปิดเผยอะไรส่วนคนเหล่านั้นนะครับที่เชิญเปโตรไปมีความหิวกระหายอะไรครับหิวกระหายที่จะฟังคำของพระเจ้าเรารู้ว่าเขาหิวกระหายขนาดไหนครับเขาเชิญเพื่อนบ้านมาเยอะแยะเลยจะสังเกตในพระคัมภีร์ข้อ ยี่สิบเจ็ด บอกว่าเมื่อกำลังสนทนากันอยู่เปโตรก็เข้าไปในบ้านและเห็นคนเป็นอันมากมาพร้อมกันเขาแสวงหาพระเจ้าหิวกระหายทั้งเปโตรเองหิวกระหายจะทำตามส่วนด้านโคเนเลียสก็หิวกระหายครับและพาคนมากมายรวมทั้งญาติสนิทของเขาเนี่ยมาฟังเรื่องพระเจ้าเพราะการหิวกระหายนั้นก็อยากให้คนอื่นได้รับพรด้วยอันที่สามครับเขาถ่อมใจต่อกันสังเกตในพระคัมภีร์ในข้อ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับเปโตรถ่อมใจต่อเขาและก็โคเนเลียสก็ถ่อมใจต่อเปโตรแน่นอนครับว่าเขากราบเปโตรครับโคเนเลียสกราบเปโตรแล้วเปโตรก็จับเขาไว้ ยกเขาขึ้นบอกว่าเราเป็นมนุษย์เหมือนกันสังเกตในจุดนี้เปโตรไม่ได้หยิ่งเพราะท่านรู้ว่าทุกอย่างมาจากเบื้องบนขณะเดียวกันความถ่อมใจที่มีต่อกันและกันนั้นเพราะทั้งคู่ถ่อมใจต่อพระเยซูคริสต์ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีหัวใจของพระเยซูคริสต์อยู่กับเราเราจะถ่อมใจต่อกันและกันครับแต่นั่นแหละครับถ้าฝ่ายหนึ่งมีหัวใจของพระเยซูคริสต์อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีแน่นอนว่าพระเจ้าจะไม่เปิดเผยสิ่งยิ่งใหญ่แบบนั้นได้นะครับอันที่สี่คือการชื่นชมในพระคุณข้อ สามสิบถึงสามสิบสี่ โคเนเลียสก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนเปโตรก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเขารู้สึกตื่นเต้นกับพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ ทั้งเปโตรและก็โคเนเลียสก็ได้เล่าคำพยานต่อกันและกันอยากจะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นครับคนที่มีท่าทีได้รับการเปิดเผยจากพระเจ้าเขาจะตื่นเต้นกับสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยและเขาจะเป็นพยานต่อกันและกันนะครับแล้วสันติสุขก็จะเกิดขึ้นจนสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาข้อสามสิบสี่บอกว่าฝ่ายเปโตรจึงกล่าวว่าข้าพเจ้าเห็นจริงแล้วว่าพระเจ้าไม่ทรงเลือกหน้าผู้ใด เปโตรมาถึงขั้นขั้นหนึ่งครับเมื่อเขาเริ่มต้นแสวงหาพระเจ้าแบบนั้นพระเจ้าเริ่มเปิดเผยความจริงกับเขาแต่นั่นเองในจุดนี้นะครับพระคัมภีร์กำลังบอกว่า ท่าทีของคนที่พระเจ้าเปิดเผยหนึ่งต้องเชื่อฟังครับสองหิวกระหายสามถ่อมใจสี่ก็คือเป็นความชื่นชมในพระคุณของพระเจ้าที่ทรงประทานให้ลองถามตัวเองสิครับว่าเราเป็นบุคคลประเภทนี้หรือไม่ขอพระเจ้าอวยพรครับ